ที่ประมาณการจะอยู่ที่ 12,990 บาท โดยที่ iPad Gen9 เนี่ยเขาเปิดตัว สวัสดีครับทุกคน iPad Gen10 นะครับจะเปิดตัวเดือนกันยายนที่จะถึงนี้นะครับ และเมื่อปีที่แล้วนะครับ Apple ก็เปิดตัวประมาณเดือนนี้แหละครับ และคำถามสำคัญนะครับที่ถามกันเข้ามานั่นก็คือ ควรจะรอ iPad Gen10 หรือว่าเราควรจะซื้อ iPad Gen9 ตอนนี้เลยนะครับ แต่ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับ ผมมีข่าวหลุดข่าวลือย้ำว่าเป็นข่าวลือที่รวบรวมจากหลายๆสำนักมานะครับ นั่นก็คือ iPad Gen10 เนี่ยนะครับจะใช้หน้าจอ 10.5 นิ้วเดิมเนี่ยเขาใช้หน้าจอ 10.2 นิ้วนะครับ ก็ต้องดูว่าจะจริงหรือเปล่านะครับ รวมถึงการเปลี่ยนพอร์ต Lightning เป็นพอร์ต USB-C นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหม่แล้วก็น่าจะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับ iPad รุ่นราคาประหยัดนะครับ ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นไปตามนี้หรือเปล่านะครับ รวมถึงสัญญาณตัว LTE 4G เนี่ยจะถูกขยับเป็นใช้สัญญาณ 5G ได้แล้วนะครับ ส่วน Wi-Fi เนี่ยก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมคือ 2.4 กับ 5.0 ซึ่งก็ใช้ได้ตั้งแต่ iPad Gen9 แล้วนะครับ ตัวสัญญาณ Wi-Fi 5G นี้ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับ iPad Gen10 นะครับ แต่ที่ใหม่จริงๆ นั่นก็คือการขยับเป็นการใช้ชิป A14 Bionic และแน่นอนครับ ชิปเจ้าตัวนี้จะแรงและเร็วกว่าเดิมคือชิป A13 Bionic ถึง 30% เลยนะครับ ก็เรียกว่าถ้าหากว่าเอาไว้เล่นเกมหรือว่าใช้การเปิดแอปหนักๆนะครับ ก็เปิดได้อย่างลื่นไหลสบายใจเลยแหละครับ ทีนี้มาถึงเรื่องของกล้องนะครับ กล้องหลังเนี่ยรู้สึกว่าจะมีข่าวหลุดออกมาว่าจะใส่เลนส์วายนะครับ แต่ว่าตัว frame rate เนี่ยหรือว่าความละเอียดของมันเนี่ยยังเป็น Full HD 1080p 30 frame rate เท่าเดิมนะครับ ก็ไม่ได้ขยับอะไรไปมากกว่านี้นะครับ รวมถึงนะครับความจุก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ เริ่มต้นที่ 64 จิก แล้วก็ไปสิ้นสุดที่ความจุ 256 จิกะไบต์นะครับ แหมแต่ถ้าหากว่าเป็นไปตามนี้จริงก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับ เพราะว่าความจุเริ่มต้นเนี่ยควรจะใส่มาที่ 128 จิก เป็นความจุเริ่มต้นเสียทีนะครับ รวมถึง Apple Pencil นะครับ เมื่อขยับเป็นพอร์ต Type C แล้วเนี่ย น่าจะต้องปรับปรุงโดยการเปลี่ยนเป็น Apple Pencil รุ่นที่ 2 ได้แล้วนะครับ แต่ก็น่าเป็นห่วงอยู่ที่ว่ามันไม่มีที่ติดในการชาร์จนั่นเอง หรือว่าจะมีการปรับ redesign หรือเปล่านะครับ และราคาคาดการณ์นะครับ เป็นเพียงแค่การคาดการณ์เฉยๆนะครับ อาจจะใช่ราคานี้หรือไม่ใช่ราคานี้ก็ได้นะครับ โดยที่ประมาณการจะอยู่ที่ 12,990 บาท โดยที่ iPad Gen9 เนี่ยเขาเปิดตัวมาที่ 11,400 บาทนะครับ และก็จะมีการเปิดตัวเดือนกันยายน ส่วนวันเนี่ยนะครับก็ยังต้องไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะเปิดตัววันไหน และถ้าเราไปย้อนดูสเปคของตัว iPad Gen 9 เนี่ยก็ไม่ได้ต่างกับ iPad Gen 10 มากนักหรอกครับ เพราะว่าตัวนี้ก็ใช้ชิป A13 ใช้แรม3 จิก ความจุเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 64 และสูงสุดอยู่ที่ 256 จิก ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 11,400 บาท จะเห็นว่าไม่ได้ต่างกันมากเลยนะครับ อยู่ที่ว่าเพื่อนๆนะครับ มีความจำเป็นในการรีบใช้งานมากน้อยขนาดไหนนะครับ อันนี้สำหรับความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ อีกแค่ 2 เดือนเนี่ย Apple จะเปิดตัว iPad Gen 10 แล้วนะครับ แนะนำว่าถ้าใครรอได้ก็รอดู iPad Gen 10 กันก่อนดีกว่า ว่ามีการปรับเปลี่ยนมากน้อยขนาดไหนนะครับ แต่ถ้าใครมีความจำเป็นที่จะต้องซื้อ iPad Gen 9 ในเวลานี้ก็ซื้อเถอะครับ ไม่ต้องรออย่างที่ผมบอกคือ ถ้าหากว่าดูตามข่าวหลุดข่าวลือแล้วเนี่ย ก็เปลี่ยนไม่เยอะเลยนะครับ และพอถึงเวลานั้นเชื่อเถอะครับว่า iPad Gen 9 เองก็ยังมีจำหน่ายอยู่เพราะว่า iPad Gen 10 หลังจากเปิดตัวแล้วเนี่ยก็ต้องรอสินค้ากว่าจะเข้านะครับ แล้วก็กว่าจะวางจำหน่ายรวมถึงปริมาณที่มันจะมีออกมาวางขายในตลาดเนี่ยมันก็อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับ ถึงจะเพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภคนั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ มีความคิดเห็นกันว่ายังไงกันบ้างนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ แล้วก่อนจบคลิปนี้นะครับ คุณจะไม่เจอปัญหาจนกว่าคุณจะเจอปัญหา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับผมด้วย แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ